สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักการปลูกบอนสีทุกท่านเลยวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ตั้งใจจะมาบอกเลยว่าเอ่อเพื่อนเพื่อนมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่น่าใช้เพราะว่าฟาร์มคุณแม่เป่งก็ใช้เป็นประจำแต่ ยังไม่เคยออกมาบอกหรือเคยออกมาบอกแล้วเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันนะคะบอนสีเรานะคะบางทีเราหาอะไรไม่ได้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาอะไรง่ายๆในครัวเรือนเรามาใช้ก็ได้อย่างเช่นนี่เลยค่ะเพื่อนๆคะ น้ำซาวข้าวค่ะอันนี้เนี่ยเพื่อนๆซาวข้าวมาแล้วเนาะก็สามารถจะเอาน้ำซาวข้าวเนี่ยมาราดรถโดยตรงเลยนะคะหรือนะคะเพื่อนๆเอาน้ำซาวข้าวเนี่ยนะคะ ผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะสมมุติว่าน้ำซาวข้าวเพื่อนๆได้มาหนึ่งลิตรแล้วเนาะเราก็ใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปหนึ่งแก้วน้ำดื่มนะคะแล้วก็ผสมน้ำห้าลิตรค่ะเพื่อนๆราดรถไปเลยจะบอกว่าบอนสีงามมากๆเลยใบนี้สดใบนี้แบบว่าแข็งแรงเลยค่ะอันนี้นะ สูตรนี้จะช่วยให้ลำต้นแข็งแรงนะแล้วก็ใบสวยค่ะต้นแข็งแรงใบสวยแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยต้องใช้สูตรอื่นนะสำหรับน้ำซาวข้าวเนี่ยเขาจะทำให้โตเร็วใบแข็งแรงสีสวยค่ะแต่เรื่องแตกหน่อเนี่ยฟาร์มคุณแม่เป่งยังไม่เห็นว่าเขาจะช่วยเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเรื่องแตกหน่อแล้วก็ใบสวยใบใหญ่เนี่ย อันนี้ช่วยได้เลยนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆซาวข้าวมาแล้วเนี่ยเอาทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะแล้วก็ลองเอามาราดรดดูเพื่อนๆบอนสีจะสวยเลยค่ะเนี่ยฟาร์มคุณแม่เป่งก็เวลาหุงข้าวแล้วเวลาซาวข้าวแล้วเนี่ย ไม่ทิ้งค่ะเพื่อนๆเอามาใช้ได้เลยนะคะอย่าลืมเอาไปลองทำกันนะคะฟาร์มคุณแม่เป่งก็ช่วงนี้ก็ทยอยทำบอนสีจะทำฟอร์มกอให้ตอนปีหน้าจะได้มีบอนสีสวยๆมาให้เพื่อนๆชมค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมมาเที่ยวร้านกาแฟของฟาร์มคุณแม่เป่งนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ